ป้าผจญภัยของแท้เบิ่งจะพา เอฟ ซี มาเบิ่งทางไปหน้าซุมเจ้า อันนี้น้ำเนาะกลับดีกว่ามั้งนี่เบิ่งในซุมเจ้าเอาพดไม้พดหยังมาใส่นะโอ้โหอ่ะสบายดีเด้อเมื่อนี้มาสู่สาวๆไปหาหน่อไม้ไปขุดขุดกอยเนาะเอารถอีแตนไปจักสิรอดบ่รอดเด้อมื้อนี้เด้อทุกคนติดตามเบิ่งเด้อนี่มาสู่พาสาวเม็กซิโกไปสุกรถอีแตนมันคาก่อนเนาะนี่มาสู่เพิ่นกำลังเตรียมไม้เตรียมหยัง <laughs> ดัดดี้รอดบ่บ่ดีไหวบ่ <laughs>
สวัสดี
สบายดี
ได้อยู่ไอโฟน
มื้อนี้เขากำลังเตรียมเนาะเตรียมกระเป๋าไว้ใส่เนาะกอยจะสิได้จะถ่าไปเบิ่งเด้อมื้อนี้เนาะว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเครือกอยป่ากอยเนาะป่าหน่อไม้ว่าเครือกอยว่าเป็นจังไดเนาะนี่อันนี้เขากำลังถ่าอยู่เอานี่ทุกคนรถอีแตนเฮาว่าใครถามว่าเอาไม้ไปยังคือเวลาเอาไม้ไปใส่หนทางไว้นี่เพื่อมันคานี่เนาะเบิ่งนี่ <laughs>
Yo
กำลังไปเด้อนี่ทุกคน
sé si sea de él.
นี่กำลังไป รอดเด้อ
Eh,
รอดอยู่ว่าวันนี้ทุกคนพาพานาตี้ไปไปทุกรถกัน
มานี่มามาเลย ลุกก่อนลุกก่อน
กำลังเอาไม้ใส่เนาะเพราะอย่ามันคาเอาเอาไม้ใส่เนาะเพื่อเพื่อมันต้มไปต้มไปซี่แล้วก็เอาปีกไม้ใส่
เปลี่ยนแต่งงานเลย
อ่ะ
นั่งลงนั่งลงไปเลย
ไปไปไป
Stop, stop, นั่งลงนะสิ
นั่งลง
ฝึกไปยังไงล่ม
โอเคป๊าปีบายบาย
ไอ้ตกได้ฮะ นี่
Sit down, sit down.
โอ้สิรอดมาได้วันนี้ไปป่าแล้วอ้าวตอนนี้ยังออกบ่วิ
ถ่ายในวิดีโอนี่กันแล้วกันนี่แหละอันถ่ายแล้วกันมันเหลืออันเดียวกันเลย
บ่วิ บ้านอยู่ ยังบ่ได้อันวิทย์บ้านอยู่ได้นี่เนาะ นี่
Ay, que yo venga con sacamos, nos va a matar.
นาตี
รถที่เฮือนทำน้องสิโหลดยากแล้วนี่นะ
รุ่นเนาะรุ่นเนาะ
เออ
จักสิได้ไปอันปิดอยู่ใส่ได้นี่
ต้อยต้อยมึงใส่เลขหนึ่งไปเด้อมึงใส่เลขสองเลย
นี่ไปแล้วเพื่อนเพื่อนร่วมทางหลายคนอยู่
ไม่อันอันไปเอากอยเพิ่นว่าจะไปพาไปเอากอยมึงต้องกอยเห็นว่า
เมื่อกี้นี่จำหัวเนาะเมื่อกี้นี่เนาะ
เออใช่ทำนี่ไปเลยค่อยๆทางมันบ่ได้ยากอันทาง
Órale, su. Ya lleva.
เหงาไอ้ลิ้นหั่นแหละ พี่ขนาดใครอยู่ดอก
โอ้ทางกันรอดว่าน้ำติ
ไปบ่ได้นั่นแหละ
เบิ่งในทางกันสุเจ้า
หาเขา
จะสิรอดหรือบ่นี่
แค่แบบ
เตรียมกระโดดลงเลยนี่
ยากบอลนั่นแหละ ลงไปได้ กับหน้าเรื่องบอลนั้นก็บังม่วงแล้วหันค่อยนะ อันข้าแล้วบอลไม่ได้ลงมานี่แหละ มากันนั่น ไปลงก่อนได้เลยดูว่าทิ้งกันนะ
โอ้ทางอ่ะ ทางก่อนออกจากบ้านได้นี่สุเจ้าเบิ่งไง
ลงดีๆนะเว้ย
เอานั่งนั่งคักนั่งแน่ <laughs> เดี๋ยว
เออไปนี่แหละ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวาแล้วบอลบอลนั่นแหละ
ทาง
ต้องเข้ามานี่ก่อนต้องเข้ามาพี่แน่
เราบ่อยากลงจม
เดี๋ยวลงไปนี่นะเฮ้ย ลงนี่ไหน
เสียวอยู่
ต้นก็ว่าลงเบิ่งได้ทาง
เอาไปนี่บ่นี่ โอ้ยทุกคน
เออคุณว่าอยู่ลงนี่
งามมันมีแต่ก่อยขึ้นนี้
อ่า
เบิ่งแน่เจ้าห้องนั่น โอ้ยบ่รอดก็ให้กับ
คอยได้เลย คอยเด้อคือทางเป็นจังซี่นี่
อย่ามาน้ำทางนะสักเบิ่งดูฮะ
โอ้ยทาง
บอกอยู่ให้มึงโค้งมานี่แล้วก็ลงนี่
ไปหน้าได้กับคอย
Eh, nosotras somos las que queremos morir, Madonna.
เอาไปแล้วไปแล้ว
Confiamos en su, confiamos en su. Vamos.
ทางนั้นลงเลยเนาะ นะ
Yo me agarro.
ย่านเถอะนะ
แม่เว้ย
ย่านหนทางมึงนี่ คอยเด้อ แต่เสียวให้ทางกันเลย รุ่นอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ยมึงนี่ทุกคนทางไปหน้านะ ป้าเป็นคุมค่ะแค่นี้ ตกคุมได้ตัวนี้
ไปนี่
อืมทุกคนมึงนี่มันเลิกหนึ่งเป็นโศกเป็นห้องป้าดเกิดมากก็เห็นเลยทางนี่เนาะจนที่ถ่วมหัวเลยเจ้ามึงไง ทาง อืม วิทวิททางญาติก็ขึ้นบัดนี้เนาะนี่
ขึ้นแล้วเราส่งสัญญาณบอกเด้อ
อยากอยากจับมันยันมันถั่วมันโนแม่นเจ้าของ
ไปคอยไป
ไม่อยาก
อ่าเบิ่งเอา ทางเนาะ อ่าที่โตเลิกอีหลี เป็นอุโมงค์ไปเนาะ ไปอยากมาเที่ยวทางเป็นอุโมงค์มาเด้อ <laughs> เบิ่งเลย
อู้ยพอแน่แน่ ไอ้มัน
เหี่ยวมันเองมันเหี่ยว
โอ้ทางก็เป็นอุโมงค์ไปเลยเนาะเบิ่งในสิเจ้า ทางไปหน้านะ คันอยาก อยากไปเบิ่งเส้นทางเป็นอุโมงค์อันมาทางนี้ก็ได้ดอก
มาไปละ ลงก่อนเลย
อ่าโหดแท้นี่ ทางไปทางไปให้ไปหน้าที่พวก
เป็นหน้าไม่ถูกนะ
ไปตามห้องเขานะเฮ้ยมันอย่างนี้ ไปตามห้องมาเด้อ
ทางนี้ว่าไปเมื่อนั้นกัน
เออ มันมีแต่ทางเดียวเลยนะไป
ป้าเป็นอุโมงค์ค่ะแค่นี้
ทางกับมีเสีย ไปเที่ยวไทยพวกนี้นะหักไม้นะ
มือใหม่
มือใหม่
โซ โซเฟอร์มือใหม่
ไม่ใช่ตมแม่ค่ะ
ป้า
ว่าคุณจะดมว่า
เบิ่งในทางนะเป็นอุโมงค์ไปเนาะโหดแท้นี่ คันเจอรถไถจะต่อรถไถง่ายได้เนาะ
เออปล่อยรถไปเลยแหละ
ป้า
มาเลยมา
โอ้โหพระเจ้า
ไปเล่นเด้อ
เลิกแค่นี้
ไปมาเลย ไป
ลงก่อน
ลงลงลง ลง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 เบิ่งสภาพแล้ว <laughs> เบิ่งสภาพแล้ว ติดแล้ว
เอาไปส่งรถนะนะจะเอาคนมารอดหลังครับพี่ไปมา
โอ้ ปีนได้ทุกคนมัน ปีนห้องไง
อ่ะ มันเจอหน่อย
โอ้ค่ะอันนี้ปีนปีนห้องทางนี้นะปีน กลับดีกว่ามั้งนี่เนาะทุกคน โอ้ทุกคน ย่างไปง่ายกว่าว่านี่
เออจะหน่อยขอจะย่างขอจะเอาเครื่องย่างนะขอได้
โอ้โห
ไปโน่โน่
มาขี่รถหรือสุกรถอันนี้ ไป
เอาเกิบมาให้แน่เกิบมาดันพอได้หาเกิบ
หาเกิบ เจ้าอยู่ไสเห็นเห็นกิ่งเดียวเห็นเลย อ้าแต่แกงกับบ่เห็นนั่นเลยหันมาจากเกิดคนน่ะกิ่งเดียวบ่ ถามดู
ไปฮอดพูดแล้วเพิ่นสิหาอันหากระเจเนาะเห็นบ่กระเจรถอีแตนเพิ่นเห็นบ่
เออ เจ้าเชื่องเห็นเด้อเนาะเบิ่ง
สิเชื่องไว้เราเบิ่งกัน เสื่องเสื่องอันกุญแจรถโชเฟอร์กัน เมื่อกี้นี่ดีได้เฮาเดียวเห็นมัน
เกิบกับกิ่งเดียวบ่ถามอีบ่
ดีได้เฮาเห็นนี่เนาะ อยู่ในขี้ตมหัว
เกิบกับกิ่งเดียวบ่
ย่างมา โอ้โหนัตตี้ ใส่ถุงตีน โอ้
แอนเกี่ยวอย่างแน่นแน่นแน่น
เออ
หาชื่อแยงชื่อยัง
เออที่เท่า
นะข่อยว่าบ่บ่ฮอด
ได้กลับแล้วนี่ได้กลับแล้วเบิ่งแล้ว ถอยหลังนี่ก็ยังสิยากบัดนี้ฮะ
ทางนี้กับข้าเลยก็ว่าไปอันโตตามแจ้งของข้าวก็รอดดอก
ยายาเราก็ได้สังเกตไหม
มันแห้งก่อนเนาะมือใหม่ก่อน กลับกลับ
ใช่เลย
ทำใจบ่ได้ข่อยยาเพื่อนข่อยยุด
อะไร
บ่ทงจะได้ดอก
ต้องเสียเวลาใช่ไหม
ได้บ่
ไปจะจะพุ่งช่อแล้วแล้วเจ๊ไปอีกแล้วจะพุ่งข้าตัวน่ะ
มันไปไล่เป็นไปไล่กับซุกจ้อยอยู่ให้ได้ไปบ่ได้
ตัวไหนให้ไปบ่ได้ได้จิตไปทางมันเกิน
ตัวหน้าแห้งเลิกสิมึงในทางนะ
ไปไม่ได้ดอก
อู้ บ่ได้เลยฉัน
รอดดอกวันรถจักรถรถจักร
ขึ้นแล้ว
โอ้ยเพื่อนมึงบังอยู่นี่ใกล้ๆมันตอนนี้มันบอกเคยใส่ผ้ามันข้างหน้าแข้งนักมันเต้าที่บอกให้
ไปนั่งเที่ยวเวียนไปป้าไม่ได้ในไว้แล้วมันอ้ำ
บ่ได้ขนาด
รถจักรไป
เอาเอา เอาเอาเอา
ติดติด
ผมจะพ่อไปได้ก่อนจะไปชุบน้ำยูอ่ะบ่จะปลอดภัยเนาะบ่เนาะ
เอออันนี้โอ้ย
โอ้
จากบ่ายบ้าง
ได้กลับแล้วกลับกระถอยหลังนี่ก็ยากแล้วนี่มีคนเขาเจ้าก็เที่ยวอยู่
จะ ไป
ทางไปหน้า
น้ำยูคน
ยากเด้อเด้อบัดนี้
กลับได้ว่าเจ้ากะ
จังหวะนี้เบิ้งเท้านี่มันยืนไปอีกวันนี้เบิ้งเลย
ไม่ป้ามันก็ไม่
แยกแยกทางแล้วเราผู้เดินทางนำนี่ก็แยกแล้ว คน
เอารถไถกว่ารถจักรนะนี่มันสิฮอดไว้นั่นจะเสียเวลาก็นี่นะคุณวันนะ
ครับไปต่อบ่ได้แล้ว
เออรถจักรนะฮอดไว้แท้
ไปทางนั้นรถจักรไม่ได้ไปทางนี้รถจักรนะ
เออ
เอารถจักรนะ
บ่ไปตะไหนแห้งนักเลยนี่นะ
ข้างหน้าน่ะมันให้ไปบ่ได้เลยคำคำนี้ไปบ่ได้นะซอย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 
ข้างหน้าว่าภาษาอันนี้ อันนี้น้อยๆหนานะคนอีกละแม่ค่ะผมต้องมาบริการทางไหนเนาะ พอแล้วมันยังได้อยู่
โอ้ย
เอาปีก ปีกไม่ไปใส่มันก็ไม่ได้ดอกฮะ
ไม่หรอก ไม่ต้องใส่บ้าง แต่ตอนนี้ยังบ่รอดเลย มันหนาให้นัก
นักนัก
วาง
สีถอยสีถอยลังก็ได้ไปหน้าก็ได้ติดจะนี่เสียวันนี้
นี่แหละ
อ้าว มันโมเมนง่ายๆเลยเนาะทางตมไปนี่ฮะ
โอ้มามาต้น
เอาไม้ไปใส่บ่ไม้ไปใส่
ไปไปดิ ได้ ได้นี่ก็แตกได้กับเรา
โอ้ย โซเฟอร์โซเฟอร์หัวหัวดื้อเนาะโซเฟอร์ก็ได้ อ่ะ โซเฟอร์แบบบ้าในนิดนึงเนาะชุมเจ้าเนาะ จูเนียร์มาแล้ว จูเนียร์ มาแล้วมาแล้วจูเนียร์ จูเนียร์จูเนียร์ โอ้ทุกคนมึงเนี่ย ดัด <laughs>
เดี๋ยวบางมันบาง้มันบางมัน
โอ ทางชุมเจ้าเอ้ย เบิ่งแน่ชุมเจ้าทางนะ อันนี้เป็นทางรถไถทางเกวียนเนาะตั้งแต่สมัยตะกี้อยู่ทางเกวียน <laughs> เบิ่งแน่ชุมเจ้าเลิกๆเนาะจนถ่วมถ่วมฮอดหัวนะสองคนต่อกันก็จังจังได้เบิ่งแน่ ตะกี้ทางเนี่ยมันเป็นอ่ามันมันเป็นทางเที่ยวปกติเนาะแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้คูนขึ้นว่าทางไปให้ไปหน้าทางอันเกวียนเนาะ บ่ฮู้ว่า เอฟ ซี ฮู้จักเกวียนบ่ที่เขาใช้งัวใช้ควายลากหั้นนะทุกคนเนาะแก้ข้าวแก้น้ำสมัยตะกี้เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ทางนะทางหลังนี่เป็นอุโมงค์เลยทุกคนเบิ่งแน่เห็นบ่ ทางหลังสิเป็นอุเป็นอุโมงค์เลย เนี่ย แต่ว่า เวลาเอารถอีแตนไปนี่มันมีแต่มีแค่ทางนี้ทางเดียวทุกคนเลิกลงเลิกลงเลยสุเจ้าเบิ่งแน่ เนาะเพราะว่าเนี่ยอุ๊ย เพราะว่ายามตะกี้นั่นอัน เขาเจ้าบ่ได้คูณเนาะเส้นทางเนาะ บ่ได้คูณขึ้นหั้นนะทุกคนแบบเที่ยวมัน มันเลิกก็เลิกหั้นนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันเลิกลงแห้งดิ บ้า เจ้าสีก็ไปไทยมา เจ็ดปีแปดปีเนาะ <laughs> เจ็ดปีแปดปีนี่นะตี้มามานี่แล้วนี่ เจ็ดปีแปดปี มาบัดนี้เลิกกูเก่าทุกคนเลยมึงนี่เลิกกูเก่า <laughs> ฮัตตี้ มา <laughs> ทุกคนตรงนี้ เบิกนี่ อันนี้คุณกุญแจรถอีแตนเนาะ โซเฟอร์นี่ก็ขับอย่างเดียว ดีทออันแท็กซี่ย่างไปจับเกิบเนาะย่างไปจับเกิบก็เลยเห็น เห็นมันอยู่ในอันตมอะนะ คันสั่นเนี่ยโอ้ยไปแล้วก็ติดรถบ่ได้เนาะทุกคน
ไหน
ดีทอเพิ่นก็ยังไม่เห็น
เอาเงินเหรอ โอ้ผมมียาปะ
บักยากเลยได้นอกแรงเลย
ป้าบอลนี่แหงโหด
มันแนวง่ายบ่เฮ็ด
บอลนี่แหงโหดชุบเจ้าเอ้ย ต้องได้สุกเลยเลยนี่
มานี่นักเลย
เอาห้ามสม โอ้ ผจญภัยของจริงทุกคนเลย เบิ่งแน่ ผจญภัยของจริง อ่า หลายปีบ่ได้มาเนาะทุกคนเบิ่งแน่
เอาไปเอาตัวนี้นะมันยาว
ทางนั้นก็คุดข่าวทางนี้ก็ห้องเมืองทางนี้ก็
ใส่ที่เอาตัวนี้ใส่ให้
แต่กี้บอลนี่ก็เป็นหนทางเนาะแต่ว่ามันไปบ่ได้แล้วทุกคน
เอาตัวนั้นมาใส่นี่
มันเพมันพังแล้ว แต่อันนี้ก็บ่บ่มีทางเลือกเนาะคนเขาเจ้ากับรถอีแตนก็เที่ยวนี่ นี่ทุกคนรอดอยู่บ่ อ้าว <laughs> จูเนียร์ เออ ป้าทุกคนมึงนี่ ต้องเอาไม้ใช้ได้นี่ โหดไล่ดิ
Junior, vente, no quieres morir tan joven tampoco.
คอยเด้อ
อะไรเจ๊เพื่อน
อ้าทุกคน บ่อยากนึกตอนมาเนาะ เบิ่งนี่ ผจญภัยของแท้
จะพักเนี่ยมึงจะพักเนี่ย โอ้ยบอกวิ่งเลยมึงต้องไปท้องกูมึงวิ่งมึงวิ่ง แกจะวิ่งวิ่งไปพุ่งกัน ต้องไปพุ่งพุ่งไปแก มาถอยวิ่งถอยวิ่งนี่มาถอยวิ่ง มันเห็นบ่เห็นบ่ไฟเข้าไปลงไป
โอ้
ไปท้องพุ่น
Experiencia.
เออไปท้องพุ่นรถเอาตีนั่นพุ่งหามรถ พอเขาต้องไปเลี้ยวท้องกูได้ยังตีมือพี่นะ พอโหลดโหลดเด้อเออเออโอเคโอเควิ่งอยู่เออวิ่งอยู่ไปเลยไปเลย
ผจญภัยของแท้ทุกเจ้าเอ้ย ไป
มาตรงนี้
<laughs> สู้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 
ไปเลยแม่
ยังถอยมาอยู่ ไปจูเนียร์เพื่อนเมื่อไหร่จูเนียร์นะ
กีป้อซ่า
<laughs> แท็กซี่
มามามา ไปว่า
ไม่เขาเอาหรอวะ
มานี่ไปนี่เลยแหละตัวนี้
ข้างหน้าด้วยจ้ะ
อ่ะได้ตัวนี้ไปเลยตัวพวกนี้มันต้องคา
ต้องเอาไม้ไปเนาะพวกนี้ทางนี้เป็นอุโมงค์เลยนี่
จักไปแล้วกันแล้วกูบอกแล้วเราจักไปแล้วกันแล้วบอลนี่ป้าไปไหนแล้วซะ
ไปเลยอ้าว
เย็นนะเพื่อน
ป้าไปเจอตัวนี้
คนอยากท้าทายเลยสะเนาะ
เอาดิวะมันใช่บ่เออ
เออเอานั่นไปเดี๋ยวมามันส่งมาอีก
อ่าตัวน้อยกาวบ่
เอาว่าแต่นี่เลยพอ
มาแล้วเพื่อน
เอาอะโอ้ยลำบาก
ไปเพื่อนมาเนี่ย
ไปอะไรเงี้ยมาเข้ามา
ป้าผจญภัยของแท้เบิ่งจะพา เอฟ ซี มาเบิ่งทางไปหน้าซึ่งเจ้า อันนี้น้ำเนาะกลับดีกว่ามั้งนี่เบิ่งแน่ป้าเลิกอีนี้นี่เบิ่งแน่ซึ่งเจ้าเขาพดไม้พดหยังมาใส่นะโอ้โหกลับดีกว่ามั้งแบบนี้ไหวบ่นี่โอ้โหทุกคนเลยคนบ้ามาคนบ่บ้ามาบ่ได้ดอกทุกคนเลยเบิ่งไหนเลี้ยวนี่ก็กลับก็ได้เลยกลับก็ได้ได้เห็นทางเป็นหนึ่งทุกคนเลยรถติดไปบ่ได้เนาะกลับเมื่อกลับเมื่อรถเปล่านี่เห็นบ่กลับเมื่อบ่ได้หยังต้องกลับเมื่อเอารถมอไซค์มาแบบนี้ฮะมันไปบ่ได้ทุกคนเลยรถติดเมื่อกี้นะเกือบเกือบชั่วโมงเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะออกได้ฮะนี่โอ้ทางโหดแห้งเลยยามนี่บ่มีไผเที่ยวเพราะมันเป็นหน้าฝนเนาะมันมีไผเที่ยวทุกคนเลยแสดงว่าเฮานี่บ้าบ้าอยู่คนเดียวเนาะบ่มีห้อยตีนรถไผมาเลยนะขั้นแบบเขาเจ้าแก้ข่าวกับผู้เนาะเกี่ยวข่าวเกี่ยวน้ำแล้วเขาเจ้ามาอันซ่อมถนนไอ้ซ่อมทางนะว่าไดกะอันนี้ยังบ่มีไผมาเลยยังบ่เห็นยังเลยบุมาอย่างเดียวนะทุกคนนี่เบิ่งเอากลับกลับบัดนี้เนาะทุกคนเลยมึงนี่